สูตรทำไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเตรียมอกไก่ 4 อกค่ะ เตรียมผงปรุงรส 1 ช้อนชา แป้งทอดกรอบ 12 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 2 ฟอง เกล็ดขนมปัง 1 ถ้วย น้ำมันสำหรับทอด ครึ่งกิโลกรัม เตรียมเกลือป่น ครึ่งช้อนชา พริกไทยป่น ครึ่งช้อนชา และเตรียมกระเทียมป่น ครึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำไก่ทอดชุบเกล็ดขนมปังกันเลยค่ะ วิธีทำขั้นตอนที่ 1 ก็คือเอาอกไก่มาล้างน้ำให้สะอาด และพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้หั่นไก่เป็นชิ้นๆตามต้องการค่ะ ต่อมาเรามาปรุงรสไก่โดยใส่ผงปรุงรส ใส่เกลือป่น ใส่พริกไทยป่น และใส่กระเทียมป่นค่ะ ใช้มือคลุกเคล้าไก่กับส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน และพักไก่ไว้นานประมาณ 15 นาทีค่ะ ในระหว่างพักไก่ให้ครบเวลาเรามาเตรียมในส่วนของเกล็ดขนมปัง เอามาใส่จานไว้ค่ะ เอาแป้งทอดกรอบใส่จานไว้ หลังจากนั้นเราก็เตาะไข่ใส่ถ้วย และตีไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากันค่ะ เมื่อหมักไก่ครบเวลาแล้ว เอาไก่มาชุบกับแป้งทอดกรอบ และเอาไก่ไปชุบกับไข่ที่ตีไว้ แล้วเอาไก่มาคลุกกับเกล็ดขนมปังที่เตรียมไว้ให้ทั่วค่ะ หลังจากนั้นเรามาหันยกกระทะขึ้นตั้งเตา ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไป แล้วรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเอาไก่ที่เตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน โดยใช้ไฟปานกลาง เมื่อไก่สุกแล้วให้เราเร่งไฟให้แรงค่ะ และทอดไก่ต่อไปนานประมาณครึ่งนาที วิธีนี้จะทำให้ไก่เราไม่อมน้ำมันค่ะ ตักไก่ทอดวางบนตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน และเสิร์ฟเมนูนี้พร้อมกับน้ำจิ้มไก่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ